มีในจังหวะหนึ่งไอ้แดงปัทวาจากับไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องเตือนว่าใครของจริง
โอ้ no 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 โอ้ no เดินแม่กูบอกเลยตัดเอามาทั้งกองทัพอีอ่ะ โอ้ no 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 โอ้ no โอ้ no โอ้ no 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 ตำรวจเยอะเหรอเอ้ยจัดจัดจัดเจ๊ตัดเอากูแล้ว อ้าวบินมาก็บินกลับไปจัดมาไอ้เหี้ย ทิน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 ติวดิว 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 คืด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 ไม่อ่านดาวนะครับอย่าเพิ่งนะครับ คืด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 โอ้โหสองรอบเหรอ คืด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 รู้สึกมือชาคืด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 เวลาเท่าไหร่เวลาเหลือเท่าไหร่เวลาเหลือช้าจัง โอ้ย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 จะร่วงไหมจ๊ะ
ฮัลโหลว่าไงพี่หมาตอนนี้กำลังขับไปเรือ
อ๋อเรือ
เออพยายามมาป่นปั่นป่วนแถวแถวไอ้นี่หน่อยปั่นป่วนอ่ะพยายามหาหาเคสเออหาเคสมั่วหน่อยก็ได้
ได้ได้ได้
สร้างเคสหน่อยก็ได้เออ
โอเคโอเค
ไปแถว easy อย่าบอกเขาพี่
ถ้าไปถึงเรือหายแน่เว้ยบอกเลย
ขับไปถึงท่าเรือใช่ไหม
เออถ้าถึงเรือคือคือหายแน่นอนตัวเนี้ย
เขาเจอแล้วพี่แป๊บนึง
โอเค
ตำรวจเจอเราแป๊บนึงนะ
เออ เดี๋ยวกูบอกดาแชทแป๊บ ฮัลโหลครับพี่เอเดน
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยวส่งโลไป กำลังไปถึงกำลังกำลังกำลังขับไปท่าเรือท่าเรือซ้าย
ท่าเรือซ้าย
ท่าเรือซ้าย
ไม่ใช่ฝั่งสวนสนุก
ไม่ใช่ฝั่งสวนสนุกนะ
โอเคโอเคโอเค
ฝั่งแลนฟ้าบอกเขาฝั่งแลนฟ้า เขาตามแล้วพี่
ฮัลโหล
คือคือตอนนี้กูกำลังขับริมทะเล
ไอ้ไอ้เฮ้ยตอนเนี้ยจี้ตูดแล้วว่ะ
จี้ตูดแล้วใช่ปะ
เออจี้ตูดตำรวจจี้ตูด
มาน้ำให้ไวที่สุด
มาน้ำให้ไวที่สุดมาน้ำให้ไวที่สุดตำรวจจี้ตูดโอเคครับผม
ลงน้ำมาเลย ไม่ต้องวางนะไม่ต้องวางนะ วางอยู่ปะ
หยาบแล้วว่ะตอนเนี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องวางไม่ต้องวาง มึงยืด
ฮัลโหลครับพี่เอเดน
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยวส่งโลไป กำลังไปถึงกำลังกำลังกำลังขับไปท่าเรือท่าเรือซ้ายท่าเรือซ้ายไม่ใช่ฝั่งสวนสนุกนะ
ท่าเรือซ้ายไม่ใช่ฝั่งสวนสนุกโอเคโอเคโอเค
ฝั่งแลนฟ้าบอกเขาฝั่งแลนฟ้า เขาตามแล้วพี่
ฮัลโหลไอ้ไอ้เฮ้ยตอนเนี้ยจี้ตูดแล้วว่ะเออจี้ตูดตำรวจจี้ตูดมาน้ำให้ไวที่สุดมาน้ำให้ไวที่สุดตำรวจจี้ตูดโอเคครับผมหยาบแล้วว่ะตอนเนี้ย <laughs>
คือคือตอนนี้กูกำลังขับริมทะเลจี้ตูดแล้วใช่ปะมาน้ำให้ไวที่สุดลงน้ำมาเลย ไม่ต้องวางนะไม่ต้องวางนะ วางอยู่ปะไม่ต้องไม่ต้องวางไม่ต้องวาง มึงยืด
อ๋อเหรอเข้าสิงผมหน่อยเว้ย ขอสักห้าสิบนาทียื้อเพื่อนหน่อยเว้ยอ๋อเหรอเข้าสิงผมหน่อยป้าป๋า ป้าป๋าเข้าสิงผมหน่อยขอสิบนาทีพอ ขอถ่วงให้เพื่อนหน่อยป้าป๋า ปิดไฟคือกดอะไรวะปิดไฟยังไง ปิดไฟยังไง ปิดแล้วไม่ได้เฮีย รอเขาสิผมหน่อยเว้ย อาหลงมาหน่อย ไม่ได้
กลับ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 ไม่มีกลับไม่มีกลับ ลำนี้ต่อไอ้ตัดไปเอามาเห็นไหม ตื่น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  ลำที่สองแล้วไอ้สัตว์ไปไปเอามาใหม่ มึงกับเนินหรอนี่กับเนินหรอเรื่องเนินที่พี่ช้ำนะ ทุกคนกี่นาทีกี่นาทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ สัตว์มา มีความสมาธิทุกคน คืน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 โอ้ยจะเป็นสัตว์ไมเคิลเบย์ช็อตเนี้ยไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้สัตว์ทั้งสอนอ ทั้งสอนอจะจัด
คน ผมบัมเลยเหรอ
ลงน้ำเลยก็ได้นะเว้ยเปียกหรือว่าไง
อืมผมกำลังทำงาน
เอ้ย โรงงานเลยก็ได้เออน้องไปต่อ
คันนี้แหละคันนี้แหละบัมเลย
โทษไม่โดนหรอกโทษที เอาไปให้ไกลที่สุดพี่เพราะว่ายังไงหมอก็ไม่น่าทัน
พี่เอเดนตอนนี้ผมกำลังหนีตำรวจอยู่สองคันสองคัน
มาร์คมาร์คโล
เออเออเออบอกขับขับมาช่วยหน่อย
มาส่งมาโลมา
พี่เอง
รถพังปะมีกล่องซ่อมปะวะ
อยู่รถพังรถพังรถพัง
ซ่อมได้ปะวะอยากรู้
ไม่มีกล่องซ่อม
ซ่อมได้ไหมคุณตำรวจอยากรู้ ไม่ได้ใช่ไหม พี่วิ่งดิ พี่วิ่งไป
ลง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  เดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่ลูกไอ้จับ
รอดวะ
จับจับ
มันกระหล่ำรอดวะ
สองคน
วิ่งวิ่งหนึ่งคนพี่เพลวิ่ง
ทำไมผมไม่ลงรถอ่ะผมก็ไม่ได้รัดเข็มขัดนะ ไอ้เหี้ยไม่มันลงไม่ได้ เย็ดแม่กูลงไม่ได้กูลง
คว้ายิงเขาไม่ตกรถทำไงเนี่ย
กูลงไม่ได้ไอ้เหี้ยให้กูลงกูลงยังไงกูลงไม่ได้
ไอ้คนอุ้มศพไม่ตกรถ
เอ๊ะ
หมอหมอมาเอาศพไปปั๊ม
โอ้โหเยอะสามพัน เยอะ ลวงลวง เย็ดแม่สี่คันลุงกู ได้อยู่มั้งประมาณห้านาทีเพื่อนเอาหน่อยเว้ย
ได้คน
เที่ยละเคสทั้งสองสามทีก็ไปดูเพื่อน
แล้วแล้วเขาจะปล่อยมือจากศพได้ไงเนี่ย
อะไรครับคุณตำรวจ ฮัลโหลครับคุณตำรวจครับ
ครับผมครับผม
อันนี้คือซ่อมไม่ได้นะครับก็คือต้อง
ไม่ได้ครับเป็นเคสได้เนี่ย
คุณตำรวจทำงานเหนื่อยปะครับ ผมมีข้าวแบ่งนะครับปะครับ
ทำไม
ผมมีข้าวแบ่งนะครับคุณตำรวจเอาปะครับ
ไม่ครับไม่เป็นไรครับ
กินข้าวไหมหรือคุณตำรวจจะไปคลายเครียดไหมผมมีแบบ แบบว่ามีแบบอะไรหนุกๆนะคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้ตำรวจ
เจอกันที่แซนดี้ชอครับ
รถรถเกือบพังนะคุณตำรวจ คุณตำรวจครับแล้วปิดไฟรถกดอะไรครับผมกดปิดไฟรถไม่ได้เมื่อกี้ ฮัลโหลครับคุณตำรวจ ผมกดปิดไฟรถไม่ได้ครับ เสียดายเสียดายกดปิดไฟรถไม่ได้ คุณตำรวจครับผมกดปิดไฟรถไม่ได้นะเมื่อกี้กดเห็ดแล้วนะไม่ได้ครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ทำไมฮัลโหล
โอ้ย เอาหมดเลย โอ้ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ อาแชกัน อาแชกันทะลกน้ำมันออกมาให้หมดทะลกน้ำมันออกมาให้หมด มันฆ่าหัว
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว พอบอกเลยอยู่กันยาวๆค่ำคืนนี้ อยู่กันยาว
เอ้ยคุณ
อยู่กันยาวๆ
เอา เอาไงไรสัตว์กูถ่วงเวลาได้สักนาทีนึงอ่ะ เมาคีล่าสัตว์
หมอหมอ
คีล่า
ขอที่โรงพยาบาลไอ้
กาแจกันกาแจกันทะลกน้ำมันออกมาให้หมดทะลกน้ำมันออกมาให้หมด มันฆ่าหัวอันนี้ผมโดนคดีอะไรครับคุณตำรวจ ผมจะพาเขาไปโรงพยาบาลนะเนี่ย
นี่ เอาไปเลยหมอ
ที่ผมพิมพ์เคลียร์แป๊บนึง
เอออยู่กูเยอะไอสัตว์
ไอ้ที่เขาทำเมื่อกี้ก็กดเรียกเคลียร์ใช่ปะ
ผมจะพาเขาไปโรงพยาบาลนะครับคุณตำรวจทางไหนครับ
วางวางวางนะครับวางด้วย
วางวางเหรอครับแป๊บแป๊บนึงนะทำทำยังไงครับวาง ทำมือทำทำมือไปรูปอะไรครับ
เอฟ เก้า ครับ เอฟ เก้า
เอฟ เก้า
ก็ Enter ครับ
แป๊บนึงครับ
เอาเอาเอาเลย เอาเลย
ยิงไม่ได้
เอาเลยอุ้ยเรียบร้อยยัดแม่ เรียบร้อยเรียบร้อย จะช็อตได้จะช็อตนั่นโอ้โหเรียบร้อยว่ะ
ยิงอีกยิงอีก
ไปเลยตัดไปขึ้นไปมาแล้วไป โทษทีว่ะเตรียมการมาดี มีหน้ากากเปล่าน่าจะมี อุ้ยสวย
กดพิษกดพิษ
สวย จุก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 บินจุก จุกจุก จุกอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป พังตัวพังตัว หานไปสัตว์จุก บุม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 
ทีละคน
บุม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 โอ้โหยังไม่เรียบร้อยไอ้เหี้ยไปไล่สัตว์ ทำได้แล้วว่ะไอ้เหี้ยโคตรเดี๋ยวเพื่อน ไอ้เหี้ยได้แค่นี้ว่ะ เกือบแย่อยู่ไหนเหี้ย ต้องมอแล้วว่ะอย่างเงี้ย เชี่ยเอ้ย เรียบร้อยว่ะ ไอ้สัตว์ ตำรวจแม่งรู้เยอะว่ะก็จะโอ้โหเรียบร้อย เหี้ย เสือกแม่นเม็ดท้ายสัตว์
ยี่สิบแล้วยี่สิบแล้วนะ ยี่สิบแล้วยี่สิบแล้วในน้ำอ่ะ
ฮะ ไม่รอดแต่มันเกือบแล้วว่าอีกชิ้นเดียวเอง
ได้
พ่อสามเรือสามพ่อมึง
ขอบคุณครับ
อ่าเจอผมแล้วครับคุณตำรวจ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเขาไปโรงพยาบาลนะคุณตำรวจ
โรงพยาบาลไม่ใช่ทางนั้นนี่
เอ้าผมโมไม่ได้มองไม่ได้แบบเปิดนะครับพี่ โอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรขอถามเบอร์
เฮ้ย
หกเจ็ดสี่เก้าเก้า
เอ่อยี่สิบเจ็ดครับ
เจ็ดสี่เก้าเก้า
อะไรนะครับไม่อันนี้โดนคดีอะไรครับ
สี่เก้าเก้า
เวลาเขาเด้งทีอย่างนี้สามทีเลยป่ะ
โดนคดีอะไรอะครับ ฮัลโหลครับโดนคดีอะไรอะครับ
ทัศน์ทัศน์อันนี้ใช่เบอร์ทัศน์หรือเปล่า
แย่ แย่จังดันไปอุ้มเขาซะแล้ว เฮ้ย อันนี้ผมโดนคดีอะไรนะครับไปอุ้มเขาเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้แย่จัง
หลบหนีด้วย
โอ้โธ่เอ้ยหลบหนีแย่จังเลย เฮ้ย แย่เลยโอ้แต่แบบผมเอ้ยขอกินข้าวได้ไหมครับแป๊บนึงปล่อยนะครับผมผมไม่หนีผมผมหนีไม่ได้แล้ว แป๊บนึงครับ ผมคาแป๊บนึง
เออ ในกรณีที่เราจับได้นี่โดนอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวเราคุยแบบเอ้ยเอาหลุดหลุดปะเนี่ย
หลุดอะไรคุณยังอยู่กับผมอยู่
ไม่ไม่เหมือนอาหารมันมันค้างครับหลอดมัน
ตอบินแล้วเขาบอก
โอ้ชัดเลย เดี๋ยวคุณตำรวจตอนตอนนี้คือผมโดนอุ้มเหรอผมจะพาเขาไปโรงพยาบาลนะ
ไม่ไม่ไม่
โรงพยาบาลไม่ได้อยู่ข้างบนเหรอครับคุณตำรวจข้างบนนะครับบนสุดอะผมเห็นสีเขียวๆอะไม่ใช่โรงพยาบาลเหรอครับ โอ้โหแย่เลยดูสัญลักษณ์ผิด อ่าแย่จัด
ว่ากูไปตีบัตรเจลรอไว้ก่อนดีกว่า
เออคุณตำรวจสองคนนะข้างหน้าครับหิวข้าวไหมครับผมมีอาหารให้นะ โอ้สี่คนเลยอยู่กับผม อ่าแย่จังโดนจับซะได้ ปัดโถเสียดายจริงๆครับ
ลุงโรมัน ลุงโรมัน
คุณโรมันครับ
ว่าว่าว่า
คุณตำรวจเรียกครับ
ช่วยเรียบเรียงคดีในสำนวนให้หน่อย
กำลังดูอยู่
แต่คือไม่แต่ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมดันขับผ่านไปแล้วเห็นเขาแบบทำอะไรกันผมก็เลยดันไปแบบไปกดอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปแล้วจ้าเอ้าวิ่งไม่ได้ โทษทีพี่ชาย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวคุณตำรวจครับแล้วถ้าผู้ชายเขายอมความอะครับเพราะผมไม่ได้เจตนาแต่ผมตั้งใจอะดิ